สวัสดี ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ด นาที เรามาดูกันครับว่าวันนี้สถานการณ์ทองคำแล้วก็คู่สกุลเงินเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อวานครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ ทองคำมีการกดดันราคาลงลงมานะครับ หลังจากที่เปิดตลาดไปสักพักหนึ่งนะครับ กดดันราคาลงมา หกพันสี่ร้อย ประมาณ หกพันสี่ร้อย จุด ซึ่งยังอยู่ในกรอบ ยังอยู่ในกรอบนะครับ ยังไม่ break out ขึ้นเหนือ สามสามหกเจ็ด หรือลงไปต่ำกว่า สามสองแปดสอง สามสองแปดสอง ซึ่งอยู่ในกรอบไซด์เวย์อยู่ตรงนี้นะฮะ เช้านี้ครับมีการกดดันราคาทองคำลงมาครับ เนื่องด้วยจาก ยู เอส ดอลลาร์มีการแข็งค่าครับ เอ็กซ์ เอ ยู อ่อนค่านะฮะ ส่งผลให้ในช่วง สอง ชั่วโมงที่ผ่านมานะฮะ มีการกดดันราคาทองคำลงมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะ หนึ่งพันห้าร้อย จุด ก็ในกรอบของไซด์เวย์ยังไม่เลือกทางนั่นเองนะครับ ทิศทางหรือแนวโน้มของทองคำในวันนี้มีข่าวอะไรบ้างนะครับ ในช่วงเวลาโออีก สิบ นาทีมีคุณวอลเลอร์นะครับ คำกล่าวของนายวอลเลอร์ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา สิบ นาทีนะ แล้วก็บ่ายสามโมงนะครับ คุณล็อกฮาร์ตคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ก็จะมาพูดสุนทรพจน์ตอนบ่ายสามโมงโอ้มาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ สิบโมงบ่ายสามโมง แล้วหลังจากนั้น สองทุ่มครับ มีสุนทรพจน์ของนายวิลเลียมคณะกรรมการของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะฮะ มี โอ อี มีตอนสี่ทุ่ม วันนี้ข่าวตัวเลขยังไม่มีนะครับ ค่ำคืน ค่ำคืนของวันนี้ครับ ตอนตีหนึ่งนะ มีรายงานการประชุมของคณะกรรมการนโยบายทางการเงินของทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี ตอนตีหนึ่งนะ อ่า ถึงแม้ว่าจะไม่มีตัวเลขประกาศสำคัญในวันนี้แต่ตีหนึ่งนะครับ มีคณะกรรมการของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ ขึ้นมาสรุปรายงานกัน เพราะฉะนั้น ดึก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 มีความผันผวนแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นราคาทองคำในวันนี้เช้านี้นะ ก็ยังไซด์เวย์อยู่ในกรอบนะ ยังไม่เลือกทางที่จะวิ่งไปในทิศทางไหนที่ชัดเจน แต่หลังจากที่เขาลงมาทดสอบแนว สามสองแปดสอง แล้วก็เมื่อวานเกือบลงมาถึงนะ เมื่อวานเกือบลงมาถึง แล้วก็มีการยกตัวขึ้นไปเช่นเดียวกัน เพราะนั้นเมื่อวาน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าตลอดทั้งวันเลยนะ แต่ก็ยังกดดัน ราคาลงมา test ที่กรอบ สามสองแปดสอง สามสองหกสอง ยังไม่ถึงนะ นะครับ เพราะนั้น เราต้องมาพิจารณาในค่ำคืนนี้กันว่าทิศทางของ เอฟ โอ เอ็ม ซี จะ ช่วย นะครับดันให้ทองคำยกตัวขึ้นไปได้ไหม หรือจะกดทองคำลงมา อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของกรอบราคาทองคำนะครับในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ ยังวิ่งอยู่ในกรอบนะ ยังไม่เลือกทาง ส่วน คู่สกุลเงินในวันนี้นะ เช้านี้ครับ เจ พี วาย มีการแข็งค่าขึ้นมานะครับ ในช่วงเช้าของเมื่อวานเช่นเดียวกัน เจ พี วาย มีการแข็งค่านะครับ กดดันราคา ของกลุ่มของ เจ พี วาย เกือบทั้งหมดลงไปนะครับ และในช่วงบ่าย ในช่วงบ่ายก็ปรากฏว่า เจ พี วาย ก็อ่อนค่าลงมา เพราะนั้น เจ พี วาย ช่วงนี้ก็ยังมีความผันผวนนะครับ เช้าแข็งค่าบ่ายอ่อนค่า แล้วอ่อนค่ายาวเลยนะครับ เช่นยกตัวอย่างในกลุ่มของ จี เจ เมื่อวานนะ เมื่อวานมีการกดดันราคาลงมานะ ค่อนข้างที่จะเยอะปุ๊บประมาณ ประมาณนี้ทั้งทั้งกลุ่มของ เจ พี วาย เลยนะครับ ประมาณ เจ็ดร้อย จุด แต่พอในช่วงบ่ายเขายกตัวขึ้นไป เขายกขึ้นไปเกือบ สองพัน จุดนะ อันนี้ก็คือกลุ่มของ เจ พี วาย เพราะฉะนั้นในความผันผวนของ เจ พี วาย ในช่วงนี้ก็ยังมีความสนุกในการเทรดนะ ไม่ว่าจะเป็น จี เจ ไม่ว่าจะเป็น อี เจ ก็แล้วแต่นะครับ มีการกดดันลงมานะ แคท เจ เนี่ยกดดันในช่วงเช้าแล้วก็ยกตัวแบบ แรลลี่แบบ แท่งแบบ สองชั่วโมงเนี่ย เต็มๆเลยนะครับ ฝั่งสวิตด้วยเห็นไหม สองชั่วโมงเต็มๆเลย เพราะนั้น เจ พี วาย ยังไม่ชัดเจนในเรื่องของการแข็งค่าอ่อนค่านะครับ ยังคงสวิงอยู่นะครับ อย่าง ยู เจ เมื่อวานก็เช่นเดียวกัน ลงมาเนี่ย ลงมาประมาณ เจ็ดร้อย จุด แต่ขึ้นไปเนี่ยเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะ ยู เจ นะครับ มีการยกตัวขึ้นมาเห็นภาพชัดเจนเลย เจ พี วาย ก็ ช่วงนี้ก็ช่วงเช้าก็ของวันนี้ก็ยังยกตัวขึ้นมากดดันราคาของ เจ พี วาย ทำให้กราฟอ่ะ โดยส่วนใหญ่ของสกุล เจ พี วาย เป็นสกุลเงินรองอ่ะก็เลยต้องนะครับ มีการลดตัวลงไปนะครับของกราฟ ข่าวสารของข่าววันนี้ เอ่อช่วงเช้าครับออสเตรเลียมีการ รายงานเกี่ยวกับโครงสร้างการก่อสร้างตัวเลขออกมาไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ก็คือเป็นตัวเลขสีแดงนะคาดการณ์กับตัวเลขครั้งก่อน แล้วก็ครั้งนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ส่วนนิวซีแลนด์เพิ่งประกาศตอน เก้าโมงเช้านี่เอง นะฮะ ตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจดอกเบี้ย เอ่อ ครั้งก่อน สามจุดห้า แล้วลดลงไปนะครับ ลดลงไป นะ ครั้งก่อน สามจุดห้า แล้วก็มีการลดดอกเบี้ยนะ ลด ลดมาสองรอบละ สามจุดเจ็ด มาเป็น สามจุดห้า มาเป็น สามจุดสองห้า ตั้งแต่สี่กว่านะ จะส่งผลอะไรกับทางนิวซีแลนด์ไหม ดูพฤติกรรม โอ้ ขึ้นไปเลยนะครับ นิวซีแลนด์มีการยกตัวขึ้นไป จากเมื่อกี้ยังอ่อนค่าทรงๆ อยู่ตรงข้างล่างเลยนะครับ ทั้งออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ตอนนี้หลังจากที่มีการประกาศตอน เก้าโมงเช้านี่เอง ยกตัวขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ออสเตรเลียยังไม่ขึ้นนะ ยังยังตามไม่ทันนะ ออสเตรเลียก็ยัง โดนราคาตรงนี้กดดัน นะครับ อยู่ กดดันราคาอยู่ เพราะนั้น อีกห้านาทีเอ่ออีกห้านาที นายวอลเลอร์ก็จะมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา ช่วงนี้มาเช้าครับ <laughs> นะครับ โอ้ ห้าโมงเย็นมีการประชุมโอเปกด้วย โอ้เกี่ยวกับน้ำมันนะครับ น้ำมันโอเปกตอนห้าโมงเย็น นะ เรามาดูทรงของทางคู่สกุลเงินกับ UnicornDashboard กันนะฮะ ออสเตรเลียนะครับ หลังจากมีการแข่งค่ามาเมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมา เช้านี้นะครับ ในสัปดาห์นี้ผ่านไป สาม วันแล้วนะครับ ออสเตรเลียยัง ยังไม่สามารถที่จะทรง ความแข็งค่าขึ้นมาได้เช้านี้บางคู่มีการยกตัวบ้างเล็กน้อย แต่ก็กดดันลงไปนะ ส่วน นิวซีแลนด์เช่นเดียวกันครับ เข้าโหมด sideway นะ ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เข้าโหมด sideway นะครับ นิวซีแลนด์แข็งค่าขึ้นมาบ้างจากการประกาศเมื่อกี้ ส่วนแคนาดานะแคนาดา sideway นะครับ แต่เป็น sideway up นะครับ อี ยู อาร์ ครับ เข้าโหมด sideway up เช่นเดียวกัน แต่ จี บี พี นะครับ แข็งค่าขึ้นมาหลังจากเมื่อวานนะครับ มีการยกตัวขึ้นไป จี บี พี แข็งค่าขึ้นมามาก แต่เช้านี้ตอนนี้ยังพักตัวอยู่นะ ยังพักตัวอยู่ นะ นิวซีแลนด์ขึ้นไปแข็งค่าแล้วนะครับ แต่ออสเตรเลียยังไม่ขึ้นนะ ตอนนี้นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ก็เมื่อกี้สวิงขึ้นไปแข็งค่านะฮะ แล้วก็เริ่มเริ่มสวิงนะฮะ เอ็กซ์ เอ ยู มีการไต่ขึ้นมา ช่วงเช้าความผันผวนของทาง Currency ตัว ซี เอส เอ็ม ก็ยังระบุทิศทางยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ เพราะต้องรอ volume การซื้อขายจากทางตลาด ยุโรปนะ จากทางตลาดยุโรปและช่วงค่ำของตลาดอเมริกา เพราะนั้นช่วงเช้าอาจจะมีการยกตัวนะครับ แล้วก็มีการลดตัวของ Currency ที่มีความผันผวนในช่วงเช้านี้นะ เพราะฉะนั้นก็ ฝากไว้ในการพิจารณาในการเข้าออเดอร์ของทาง UnicornDashboard และ UnicornPanel ครับ ที่มี Indicator ช่วยเทรดเดอร์ในการพิจารณาในในการตัดสินใจเข้าออเดอร์นะฮะ ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับเทรดเดอร์ที่เทรดในกลุ่มของตลาดทองคำและก็ Forex นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยครับ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ต้องลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ